ทุกคน วันนี้เราจะไป งานแต่งเพื่อนนะ แล้วก็ตอนนี้นัดเพื่อนไว้แต่ก่อน ตอนนี้หาอยู่ว่ามันอยู่ไหน โอเค เจอแล้ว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  ไหนดูดิไหนดูดิ ให้กูขึ้นนะ
เอามึงจะเดินมาละ
เปิดหน่อย
ไปทางนู้น
เอาทางนู้น
ขึ้นเลยค่ะ
ไหนบอกรถมึงนั่งได้7 คนนะ
เอานู่นไอ้เหี้ยมึงไปนั่งอีกสองที่นั่งไป
ผมไม่เอา
เอากระเป๋าไว้ก่อน
โอเค มา ถึงแล้ว
ทำไมไม่เข้าทาง
ไหนดูทำไมหัวมัน ดูหัวมัน
แล้วผ่านซอยจะเลี้ยวมาตั้งหลายซอย
กว่าจะถึง อันนี้คือเจ้าสาว พรุ่งนี้
ทำไมมีเด็ก อวบจังเลย
หนูผอมสุดค่ะป้า หนูผอมสุดค่ะ
ไอ้แพลวมึงไม่แต่งไอ้ อีสานวะ ไอ้แค่ว่าถ้ากูแต่งอีสานกูไม่ไป
รวมตังค์ทั้งหมดแล้วก็ใส่ซองไปเลย
แต่งอีสาน
จริงเหรอ ไอ้ปูนี่ลองกองมึง
ไว้แต่ ตัวพี่ปูพอดีถึงไม่ได้
ต้องมีแล้วล้วนหมดแล้ว
เอาอะไรใส่ยาตะกร้ากูต้องพาไปคืนเขา
เดี๋ยวค่อยเอาลงไง
ก่อนแล้วตอนเช้าเราค่อยเอากลับเลย
ได้ไม่เป็นไรอะ
เดี๋ยวให้เขาแบ่งใส่ถุงใส่ถุงก่อน
เอาไว้นี่เหรอ
เอาลงนะ
ไว้นี่เหรอ
เอาไว้นี่แหละ
มึงเอาลงไอ้บูทำงานมั้ง มึงก็ไม่ทำงาน
ไม่ทำได้แล้วเวียนหัว
เออ เอาไว้ที่ห้องแม่ นี่ไงถ้าไม่มีก็ไล่แม่ออกจากห้องก็นอนห้องแม่เลยแหละ
วางไหนวางตรงนี้หรอก
แล้วตรงนี้มันเป็นอะไรเมื่อก่อน ตรงเนี้ยเป็นอะไรแล้วนะ
ตรงนี้มันเป็นบ้าน
แล้วก็พาพวกกันแตกตื่นหมดทีนี้
สกิดเพื่อนมาดูด้วยนะ
อัดแน่นปลากระป๋อง
ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซ่า
อยู่
แววเยี่ยพามามันลูด
พาพวก
ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
มันลูดจัด
ไม่เอา
ไปเถอะ
ไปเถอะ
งั้นก็วนออก วนไปนู่น
ขนาดคนอยู่ข้างในยังเปิดไฟ
เขายังโบกมือให้เขายังโอ้โห
นี่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเลยเนี่ย
ทำไมเขาอยู่
เขาไอ้นี่แม่บอกว่าห้องไอ้เขา
แม่บอกห้องดีกูเชื่อแม่ไม่ได้แล้วนานๆทีเนี้ย
ไม่แกไม่ได้บอกประเภทไง
ไม่ได้บอกประเภท
โอ้โห
ไม่งั้นก็ต้องไปสายห้าตรงดีๆอ่ะ
ไปสายห้านี่แหละ
กูอยากได้ในนี้มีอีกไหม
มีอีกเนี่ยสองฝั่ง
เอา
นั่น
แต่ถ้าไม่ติดอะไรนอนได้นะ
มันรูดอย่าเลยเดี๋ยวแผ่นดินถล่มกลางคืนนะพวกกูไปกันไม่เป็นนี่
แผ่นดินถล่ม
เฮ้ยมีเด็กดิ้งด้วย
ทุกอย่างอ่ะ โอ้โหแม่แพลวแนะนำ
เฮ้ยแต่ห้องใหม่อยู่นะฝั่งเนี้ย
แนะนำแต่ละอย่าง
แปลกๆตั้งแต่ฟอนต์หนังสือเขาแล้ว ทับศัพท์มาเชยดอก
แถวนี้โรงแรมรีสอร์ทมีแต่แบบนี้แหละ ส่วนมากก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์
รูดแน่นอน
ดีๆ เปิดแมปสิสู
แถวนี้ไม่มีอีกเหรอที่ไม่ไกลกับ
ไปไหนไม่ไปม่านรูด
เออที่จะไม่ไกลจากบ้านอ่ะ
ดีๆไงดี
ทางไหนมันต้องไปสายห้าอีกดีควาย
ใช่สายห้า
บอกว่าเลี้ยวขวาลองเลี้ยวขวา ขวามีอีกไหม
ขวาเหรอ ขวาไม่มีแล้ว
เออ
เอาซ้าย
เอา
ๆไปดีๆไป
ไหม
เชื่อกูไปดี
กูว่าบ้านไอ้ไล่พ่อไปนอนโรงแรมไป
แต่ห้อง
ใช่ รับ
มันบอกว่าป้าไม่มีแล้ว โทรถามแม่อีกรอบ
ตูถามแม่ก่อนว่า
แม่ห้องสบายมากเลย
ๆแม่ไม่เอาแล้วนะม่านรูดอะ
แต่สายห้ามันก็ต้องนู่นน่ะออกถนนใหญ่แล้วก็กลับรถ
ใช่ มันต้องออกถนนใหญ่ไปไง
เออมันต้องออกถนน
เดี๋ยวไปจอดตรงหอ ตรงกลับไปที่หอเลย
อัดแน่นเป็นปลากระป๋อง
โอ้ย
เห็น
ฉาบฉวยมาก
อย่าว่าแต่ป้ายทะเบียนรถเลยรถยังมองไม่เห็น
ทำไมอยากกินหมูกระทะกันเนี่ย
เอา
ไอ้บู
มาถึงแหล่งไง
ตัวต้นเรื่อง
จริงเหรอ
ไม่
เออ
แต่แถวนี้ก็ย่าง
เรามาแต่งหน้ากันนะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงแล้ว เราต้องรีบแต่งหน้าแล้วก็ไปหาเพื่อนที่ ร้านอาหารนะ เพราะว่า เขาจัดกันที่ร้านอาหาร เพิ่งตื่น แต่งหน้าทำผม ตอนนี้ก็คือมาดูบรรยากาศข้างนอกนะทุกคน รอเพื่อนระหว่างแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว ที่นี่ก็อยู่ไม่ไกลจากงานมากนะ ก็เลยเลทได้นิดนึง คือ เพื่อนจะแต่งงานแล้วมันตื่นเต้นมากเลย อันนี้จะให้ดูบรรยากาศยามเช้า ตอนนี้ 7:30 ง่วงนอนมาก
ไปทำคอนเทนต์
ทำอะไรเป็นรองเท้าเหรอ
ใส่
คู่นี้แหละ
ใส่ได้
คู่นี้ดีกว่า
มึงดูงานเขาเอ้ยไม่เป็นไร คนนั้นยังเสร็จแล้ว
สิ่งที่อยากเห็น
เปลี่ยนเลย
แม่อยู่ไหน
อยู่ในห้องลูก
กลับแล้วจ้า เดี๋ยวไปอันนี้ต่อ อัมพวานะทุกคน มันเป็นทางผ่านพอดี อัมพวาจ้า ซื้อของกลับบ้านแล้ว เยอะมาก กลับบ้านจ้า คนเยอะก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้ดูเลย ดูแต่ละคนถือ